กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะ มื้อนี้ข้อยจะพาทุกคนไปฟังคอมเมนต์ของชาวเขมรแล้วก็ชาวอาเซียนเนาะทุกคนที่มีต่อวัดพระแก้วเนาะหลังจากที่มีเพจดังเพจหนึ่งที่เพิ่นได้เอารูปของวัดพระแก้วของประเทศไทยเนาะ ได้ไปโพสต์ในเพจของอ่า อาเซียนสกายไลน์เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ได้มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติเนาะชาวอาเซียนแล้วก็ชาวเขมร ที่เพิ่นได้เข้ามาคอมเมนต์เนาะเดี๋ยวเราไปฟังเบิ่งนำกันว่า มันจะเรื่องราวมันจะเป็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปฟังเบิ่งนำกันเลยเนาะ
จากกรณีที่ว่ามันมีเพจดังอย่างอาเซียนสกายไลน์เพจที่มีคนติดตามระดับ สามแสนหกหมื่น คน ได้มีการโพสต์รูปวัดพระแก้ว แล้วก็รวมถึงพระบรมมหาราชวังณกรุงเทพมหานคร แห่งนี้ให้กับชาวโลกได้ดู ก็ดูตามรูปเอาเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นมุมที่สวยสดงดงาม แต่ก็ไม่แน่ใจว่ารูปนี้ถ่ายในช่วงเช้ามืด หรือว่าจะเป็นช่วงก่อนที่จะมืดนะครับ ซึ่งบรรยากาศมันก็ยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะ และแน่นอนหลังจากที่มีการลงรูปนี้เอาไว้ก็ได้มีชาวอาเซียนเข้ามารุมแห่แหนแสดงความคิดเห็นกัน เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับว่าพระบรมมหาราชวังเนี่ยมันเป็นอะไรที่สวยสดงดงามมากๆ ถ้าดูจากมุมนี้ หรือว่าบางคนก็บอกว่าถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งฉันจะเดินทางไปเยี่ยมชมที่นั่นด้วยตาตัวเอง โดยวัดพระแก้วนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุด checkpoint ที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก จากที่สมัยก่อนก็น่าสนใจกันอยู่แล้ว แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ได้ถูกนโยบายของทางซอฟต์พาวเวอร์ที่มีการชูเรื่องการท่องเที่ยวให้กับชาวต่างชาติเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฟรีวีซ่าหรือว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกางเกงช้างที่มันกำลังเป็นกระแสณปัจจุบันนี้ โดยณวัดพระแก้วนี่แหละที่เป็นแหล่งขายกางเกงช้างแห่งแรกของประเทศไทย มันยิ่งทำให้กระแสวัดพระแก้วมันยิ่งถูกให้ความสนใจมากขึ้นกว่าเดิม และณปัจจุบันนี้ถ้าหากเราไม่ไปกันตั้งแต่เช้าเนี่ยเผลอๆต้องต่อแถวกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับ
ว้าว
อย่างไรก็ตามมันยังมีคอมเมนต์ของคนกัมพูชาได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่า
สวยงามเนาะทุกคนเนาะ
จริงๆ วัดพระแก้วก็สวยดีนะ แต่ลักษณะโดยรวมมันก็จะสวยเทียบเท่ากันกับพระราชวังเขมรินทร์ในกรุงพนมเปญอะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้นะก็ต้องขอละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจด้วยกันละกัน เพราะว่าไม่เคยเห็นพระราชวังเขมรินทร์อะไรนี้นะครับ ก็เลยไม่อยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรมากมาย รวมถึงชาวอาเซียนหลายๆคนก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของวัดพระแก้วของประเทศไทยนี้นะครับ ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นเต็มๆของชาวต่างชาติรวมถึงชาวกัมพูชากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่ทางเพจดังนี้เอารูปวัดพระแก้วรวมถึงพระบรมมหาราชวังลงในเพจนี้ พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าวัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมที่สวยงาม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่างามเหมือนแดนสวรรค์ชั้นฟ้า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า Amazing Thailand คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสวยงามมาก ฉันรักสถานที่แห่งนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสวยงามมากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสวยงามมาก ฉันหวังว่าสักวันฉันจะได้ไปเยี่ยมชมที่นั่น
ว้าวสวยงามเนาะ
คอมเมนต์ต่อมานี้มาจากชาวกัมพูชาแน่นอนเลยนะครับ เขาบอกว่าอังกอร์วัดสวยกว่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือวัดที่อยู่ในกัมพูชาหรือเปล่า ทำไมดูมันคล้ายกันเลย ซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์ตอบกลับนะครับ เขาบอกว่าไม่ใช่นี่คือวัดที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ใช่วัดที่อยู่ในกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือวัดหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีพระ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าความสวยงามของสถาปัตยกรรมไทย เหมือนอยู่ในภาพวาดโดยศิลปิน แลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพมหานคร คอมเมนต์ต่อมาน่าจะมาจากชาวกัมพูชาชัวร์ๆเลยนะครับ เขาบอกว่าพระมหาราชวังเขมรินทร์ในกรุงพนมเปญก็มีความสวยงามอยู่ในระดับเดียวกัน และจากคอมเมนต์ตะกี้ก็มีคนมาตอบด้วยนะครับ เขาบอกว่าไม่สิ ไม่สามารถที่จะมาเปรียบเทียบกับวัดของไทยได้ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ตอบอีกนะครับ เขาบอกว่าประเทศไทยนักท่องเที่ยวหนาแน่นตลอดทั้งวัน นี่เป็นเพียงแค่นักท่องเที่ยว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากทั้งหมดในไทย แล้วก็มีคลิปวิดีโอที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินต่อแถวเข้าวัดพระแก้วกันให้พลึบเลยนะครับ ทีนี้เราวนกลับมาที่คอมเมนต์หลักกันต่อเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่างดงามอลังการ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า The Grand Palace จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบสอง ปี มีเรื่องเล่ามากมาย คอมเมนต์ต่อมานี้มาจากชาวกัมพูชานะครับ เขาบอกว่ายอมรับตามตรงว่ามันสวยงามมาก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าว้าว นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสุดยอดน่าทึ่งประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือพระราชวังที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของโลก มีประวัติความเป็นมา สองร้อยสี่สิบสอง ปี และมันงดงามจริงๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อ่า หลักๆก็เอาคอมเมนต์ไปเบื้องต้นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะพอดีทางเพจเนี่ยเขาเพิ่งลงรูปนี้เอาไว้นะ ก็นับณปัจจุบันนี้ก็มีคอมเมนต์ประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบ คอมเมนต์นะครับ แต่หลักๆก็จะเป็นคอมเมนต์ของคนไทยซะเป็นส่วนใหญ่นะ ซึ่งคอมเมนต์ที่ผมเลือกเอามาเนี่ยก็จะเอาคอมเมนต์ที่มันเป็นภาษาอังกฤษ มาแปลให้กับทุกๆคนฟังกันนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นจากชาวอาเซียนนั่นแหละ แล้วก็จะมีชาวกัมพูชาบางคนที่เข้ามาสอดแทรกนะครับ ก็หวังว่าคงจะชอบกัน โดยสำหรับวัดพระแก้วนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่สวยงาม แล้วก็ทรงคุณค่าและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศไทย อีกทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกด้วย วัดพระแก้วมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นวัดหลวงที่สำคัญสำหรับพระราชพิธีต่างๆ ซึ่งสร้างขึ้นในบริเวณเดียวกันกับพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้วเป็นสิ่งประดิษฐานพระแก้วมรกตที่อัญเชิญมาจากเวียงจันทร์ประเทศลาว พระอุโบสถของวัดพระแก้วมีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ผนังโดยรอบมีจิตรกรรมฝาผนังที่วิจิตรบรรจง ซึ่งจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ พระศรีรัตนเจดีย์มีรูปทรงแบบลังกา มีความงดงามตระการตา เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าจากลังกา ส่วนภายในวัดก็จะมีเจดีย์อื่นๆที่มีความสวยงามไม่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นปราสาทพระเทพบิดร เป็นอาคาร จัตุรมุขทรงไทย ด้านบนของอาคารมีรูปทรงปราง เป็นหนึ่งในอาคารที่ผู้คนจำนวนมากนิยมถ่ายภาพ นอกจากนี้แล้วยังมีอาคารสวยงามต่างๆ อีกมากมายที่มีสถาปัตยกรรมงดงามด้านประติมากรรมสุดยิ่งใหญ่อลังการ และสิ่งที่น่าสนใจอีกมาก โดยสำหรับณปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ได้มีการแห่ใส่กางเกงลายช้างเข้าวัดพระแก้ว ชูพลังซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้คนทั้งโลกรู้จักกับประเทศไทย โดยสักช่วงวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมานะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากนโยบายผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ทำให้กางเกงลายช้างกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทย ที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวเมืองไทยกันอย่างล้นหลาม สำหรับกางเกงลายช้างเป็นที่ได้รับความนิยมเกิดจากการเข้าเยี่ยมชม วัดพระแก้วซึ่งจะต้องแต่งกายให้มันสุภาพตามข้อกำหนด กางเกงลายช้างจึงเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวคนไหนที่ใส่ขาสั้นมา ก็จะสามารถหาซื้อตามร้านแถวๆบริเวณนั้นได้แล้วก็สวมทับเข้าไปเลย อีกทั้งยังสวมใส่สบายเนื้อผ้าบาง ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีและราคาเนี่ยถูกแสนถูก ทำให้เป็นที่นิยมของเหล่านักท่องเที่ยวต่างชาติ ทั้งนี้กางเกงลายช้างยังเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางททท.หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดโครงการ Thailand Soft Power X Guinness World Record Challenge ในหัวข้อแฟชั่น การออกแบบแฟชั่นไทย โดยการใส่กางเกงช้างเยอะที่สุดใน หนึ่ง นาทีที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ อ่า ถ้าใครว่างๆก็อย่าลืมไปใส่กางเกงช้าง เดินเตะๆอยู่แถวนั้นนะครับ เผื่อจะได้บันทึกสถิติ เป็นการใส่กางเกงลายช้างที่มากที่สุดในโลกนะครับ
โอเคเนาะคลิปก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะนี่ก็เป็นเรื่องราวของคอมเมนต์ของชาวเขมรและก็ชาวอาเซียนเนาะทุกคนที่มีต่อวัดพระแก้วเนาะหลังจากที่มีเพจดังเพจหนึ่งชื่อว่าอาเซียนสกายไลน์เนาะที่เพิ่นได้เอารูปของวัดพระแก้วไปโพสต์เนาะแล้วก็มีชาวอาเซียนแล้วก็ชาวเขมรมาคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนาะทุกคน ถ้ามักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะโอเคคลิปนี้ขอตัวก่อนไปแล้วทุกคนบ๊ายบายขอบใจ